สวัสดีครับทุกคนพบกับตาภูพาลุยนะครับในช่อง YouTube นะครับไร่ภูอ่าวน้อยครับวันนี้ผมจะมาแชร์สิ่งดีๆที่เป็นประโยชน์กับขนุนในวงการขนุนนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้และก็ไม่น่ามีใครน่ารู้นะสร้างรากโดย กิ่งข้างอย่างมหัศจรรย์นะครับผม ความลับที่ไม่มีใครรู้ ปลูกขนุนด้วยกิ่งทาบสุดยอดยังไงครับผม นี่ครับ ทุกคนเห็นไหมครับนี่คือรากจากกิ่งทาบนะครับ ที่เราสร้างขึ้นมานะครับ โดยการ ศึกษา ตั้งใจใส่ใจ ว่าเราจะทำยังไงให้ขนุนของเราแข็งแรงที่สุดเท่าจะที่สุดได้ครับผม มาสู่วิธีการทำนะครับผมจะแชร์เบื้องต้นคร่าวๆนะครับรายละเอียดเดี๋ยวผมจะถ้าคลิปนี้ถึงล้านวิวผมจะมาทำรายละเอียดเป็นขั้นเป็นตอนอย่างละเอียดยิบให้ทุกคนได้ชมกันนะครับขั้นตอนนะครับเราเลือกกิ่งขนุนมานะครับ เรามาปลูกขนุนนะครับปลูกขนุนเราก็ขุดลงไปประมาณสัก50หรือ30เซนนะครับความกว้างเราโดยรอบทั้งหมด50ครับผม รองพื้นด้วยครับ ขุยมะพร้าวนะครับหมักแล้วก็แกบผสมแกบแล้วก็ผสมลำ ไม่ใช่ผสมลำครับผมแกบแล้วแกบที่หมักแล้วนะครับ ขุยมะพร้าวแกบดิบแล้วแกบที่เผาแล้วนะครับ3อย่างนะครับลองก้นหลุมนะครับ แล้วเราก็นำกิ่งพันธุ์นะครับ กิ่งทาบนี่นะครับนี่คือกิ่งทาบนะครับความมหัศจรรย์อย่างที่ไม่มีใครเคยบอกทุกท่านแล้วก็ ไม่มีใครรู้ว่าถ้าเราทำอย่างนี้แล้วขนุนเราจะแข็งแรงเป็น10เท่า ต้านทานโรคได้10เท่าป้องกันลมพายุได้10เท่า ทนแล้งทนทุกสถานการณ์ได้10เท่านะครับครับ นี่คือต้นพันธุ์กิ่งทาบเราก็นำมาปลูกนะลักษณะต้นพันธุ์ก็เป็นลักษณะกิ่งทาบนะครับ เราก็มานำลอกผ้าเทปที่เขาทาบไว้นะครับออกครับผม นี่ฮะ แล้วก็เชือกที่มัดตามต้นทั้งหมดเราปลดออกหมดเลยครับ นี่เรามาวัดดูก่อนว่าเราจะลงหลุมเนี่ยประมาณ ขนาดไหนได้ครับลองวัดดูครับเพื่อว่า เราก็ ไม่มีความแม่นยำเท่าไหร่ว่าความระยะที่หน้าดินกับเนี่ยเราจะให้มันเท่าไหร่ถ้ามันนั่นไปเราก็ต้อง ขุดลงไปอีกหน่อยอย่างเงี้ยครับผม นี่ ลากขดๆเราก็ดึงออกเลยครับ แต่งเขาหน่อยครับผมทุกคน นี่ครับ เราได้ความเหมาะสมของการปลูกเราก็ตั้งเราก็กบครับกบด้วยดิน ดินก็มีขุยมะพร้าวแกบที่เผาแล้ว แล้วก็ แกบดิบนะครับ3อย่างอยู่ในนี้ ครับผม อาหารผมยังไม่ได้ให้อะไรมากเพราะว่ามันยังไม่ต้องการอาหาร ให้มากไปนะครับ พอเรากบเสร็จนะครับเราเหลือกิ่งทาบนะครับ ส่วน ต้นที่เอามาทาบเรากบมิดส่วนกิ่งทาบเนี่ยครับผมเราลอยไว้บนอากาศครับผมลอยเสมอดินไว้บนอากาศหน่อยๆนะฮะ นี่ครับผม หลังจากนั้นนะครับเราก็คลุม สร้างความชื้นให้เขานะครับเพื่อให้เขาได้ ตอนกลางวันแดดมันแรงเราต้องสร้างความชื้นให้เขา ให้เขาได้อยู่กับ ความชื้นเขารากเขาจะได้ ตั้งตัวได้ไวนะครับผม พอผ่านเวลาผ่านไปสักเดือนหนึ่งนะครับเราก็จะเริ่มทำนะครับเริ่มทำการหล่อน้ำครับผม หล่อน้ำลงไปที่กิ่งทาบนะครับ เราให้น้ำพันนี้ครับลักษณะนะครับเราให้น้ำพันนี้ไว้นะ หล่อไว้ครับ หล่อไว้ รดน้ำเราเวลาเราปลูกแล้วนะครับเราทำแอ่ง ทำเป็นแอ่งครับผมเพื่อว่าจะให้น้ำขัง อยู่บริเวณต้นนะครับ แล้วเราก็ ทำน้ำขัง ไว้ที่กิ่งทาบนะฮะ รากของเขาก็จะเกิดขึ้น มาใหม่เหมือนการสร้างรากอากาศให้กับพืช เนี่ยฮะ จะเริ่มงอกขึ้นมาครับรากจะเริ่มงอกขึ้นมารากจะเริ่มงอกขึ้นมา เห็นไหมครับแตกอ่อนๆขึ้นมาแล้วก็เป็นตุ่มๆๆเนี่ยเป็นเลยจะขึ้นแบบรากจะขึ้นเยอะมากเลย นะฮะ ข้อดีของการทำนะครับ ต้นที่สำเร็จแล้วที่สุดเลยคือแข็งแรงนะครับเพราะว่าเขาจะมีรากจาก ต้นทาบนะครับต้นเทียมหนึ่งต้นแล้วเขาจะมีรากจากกิ่งของเขาเองกิ่งทาบของเขาเองอีกเพื่อสร้างความสมบูรณ์แข็งแรงนะครับให้กับต้นเพื่อลงไปหาอาหารนะครับเลี้ยงผ่าน ตรงบ้านผมนี่ลมแรงครับผมเลยต้องคิดสูตรให้ได้ว่าทำยังไงเพื่อจะให้ขนุนเราผ่านพายุไปได้ครับเมื่อเกิดยอดหักแล้ว รากตัวที่แท้จริงเนี่ย เห็นไหมครับท่านผู้ชมพอรากเริ่มเดินเยอะแล้วนะครับ เราก็จะรากเริ่มออกเยอะแล้วเราเอาดินเข้ามาใกล้ๆหน่อย ให้เขาได้ลงดินครับนี่ฮะรากเริ่มออกเยอะครับผมเราให้เขาลงดินเพื่อเวลาเขาลงดินแล้วครับมันจะสร้างความแข็งแกร่งป้องกันลมพายุเพิ่มความแข็งแกร่งเมื่อเกิดปัญหาอะไรเนี่ยตออีกด้านหนึ่งมันเป็นตอแท้แน่นอนแต่ตออีกด้านหนึ่งคือเป็นตอกิ่งทาบถ้าเกิดมีปัญหาอะไรนะครับ มันจะ สู้พันนี้ไม่ได้ครับ มันจะสู้สูตรนี้ไม่ได้แต่ว่าขั้นตอนทำมันก็ต้องเป็นคนที่มีเวลาใส่ใจทุ่มใจแล้วก็ทุ่มเทลงไปถึงจะทำพันนี้ได้นะครับ ผมก็นำมาแชร์ ถ้าเป็นประโยชน์ก็ช่วยแชร์คลิปนี้ให้ผมด้วยนะครับ เป็นคลิป ผมจะมาแชร์สิ่งดีๆให้กับทุกคนครับในการพัฒนาสิ่งดีๆนะฮะให้เกิดขึ้นกับ การปลูกกับทุกคนจะได้เรียนรู้ไปด้วยกันครับผมนี่ฮะ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ตาภูพาลุยในช่อง YouTube ด้วยนะครับ ช่วยไลค์ช่วยแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วผมจะมาแชร์รายละเอียดให้ยิบเลยนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปเปิดตัวครับผม ไร่ภูอ่าวน้อยใน YouTube ครับผม